สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามรายการตรงไปตรงมาทางตรงไปตรงมาทีวีกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะต้อนรับวันศุกร์ที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาติดตามข่าวสารกันนะคะวันนี้มีประเด็นที่เออเหนื่อยเหนื่อยมัดคำซิว่าวค่ะเพราะว่าบลูอีกตั้งชื่อว่าสไหนดีเห็นนายกรัฐมนตรีประเทศนี้นะคะแก้ปัญหาประเทศไม่เคยได้อะไรเลยแล้วก็ไม่เคยฝากความหวังอะไรได้เลยเราก็เลยตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่าประยุทธ์ออกไปเถอะนะคะเดี๋ยวพูดคุยกับทางด้านของสสสมคิดเชื้อคงค่ะสสเขตสิบอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยและดรจำนงไชยมงคลนักวิชาการด้านกฎหมายสวัสดีสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับพี่หมวยครับครับสวัสดีครับท่านสมคิดครับท่านผู้ชมครับ
นี่เราต้อง
ดีครับ
ครับ
เรามีฉายานะคะตรีชฎาอินคา
นะฮะ ฮะ
ท่านสมคิดอินคานะคะตอนนี้
ก็ก็อยู่ในรถวันนี้อะวันนี้อาศัยรถท่านสสสุทินคลังแสง
นะฮะ
ค่ะ
มหาสารคามอาศัยรถมามาหาท่านอาจารย์จำนงนี่แหละครับ
โอ้โห
ครับ
นี่ดัก
ก็
ค่ะ
เนื่องจากมีภารกิจกันที่สถานทูตลาว อันนี้
ค่ะ
ใช่
เก็บเป็นความลับนะครับ
ครับ
โอ้
<laughs> ก็เลยต่างคนต่างเดินทาง
วันวันก่อนไปสถานไปทูตสิงคโปร์ก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่า มัน มันต้องเหนื่อยหน่อยเวลาพูดกันเพราะทั้งมือทั้งแขนนะ แต่
ภาษาอังกฤษ
อ่า
ว่าถ้าไป ถ้าไปสถานทูตลาวนี่คงไม่เหนื่อยนะครับ
อ่าเป็น
เราได้
เป็นประเทศเดียวที่เวลามาพูดมาคุยหรือไปแล้วเนี่ยนะครับมีความสุขที่สุดคือคุยกันรู้เรื่องประมาณสักเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค เอ๊ะวันนี้
<laughs>
วันนี้เราคุยเรื่องประยุทธ์เหรอไปอุดรเหรอ
โอ้ยนี่ค่ะคือเขาบอกว่าไปแก้ไปแก้บนหรือเปล่าเหมือนอาจจะมีดวงแบบว่าดวงคุดดวงกุดอะไรแบบนี้ค่ะ ไปขอโชคขอขอพร จาก
คือ คือเรียนคุณปอยอย่างนี้ครับว่า ลักษณะการสร้างภาพเนี่ยนักการเมืองก็สร้างอยู่หรอกถ้าพูดถึงแต่เขาก็คงไม่ขนาดนั้น การสร้างข่าวการอะไรต่างๆก็พอพอที่จะพอเข้าใจได้
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ประเภทว่ามาวิดบึ้มเหมือนต้อนรับน้องใหม่มันมันระบบโซตัสเก่าๆเนี่ย ดูแล้วมันไม่เนียนแล้วก็ไม่ควรจะทำไม่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพอออกไปแล้วก็อย่างว่าแหละครับใช้คนประเภทไหนก็ได้ประเภทนั้นแหละ
ค่ะ อืม
คือใช้คนที่คิดตื้นๆอะไรพวกนี้ซึ่งก็ไม่ควรทำครับถ้าคนรักเราจริงจะไม่ต้องไปเกณฑ์ไปทำไมสมัยผมไปกับท่านนายกยิ่งลักษณ์นายกปู
ค่ะ
มันไม่เห็นต้องไปบอกใครไปเกณฑ์เลยพอแจ้งข่าวว่าไปคนก็แน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไง
อืม
มันไม่จำเป็นต้องต้องขนาดนั้นไม่เคยทำเรียนยืนยันว่าท่านนายกปูไปตรงไหนไม่เคยทำกัน
อ่า
มีแต่ว่า
อ่า
ไม่บอกข่าวเขาเขาก็ด่าเราเขาก็บ่นเราเท่านั้นเองเพราะนายกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยมันมาโดยตรงมันต่างกันเยอะนะครับ แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็บนพื้นฐานการเมืองที่พรรคเพื่อไทยมีสสเขตทั้งหมดแค่บอกกันเขาก็อยากมาพบมาเจอมาพูดคุยมาอะไรกันแล้ว
อืม
นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ เห็นผมผมเรียนนิดนึงว่า พอเห็นพอเห็นคนต้อนรับประยุทธ์ลักษณะแบบนี้ที่อุบลก็คล้ายกัน พี่วนก็แบบนี้แหละครับ
อืม
คนที่เห็นต่างเข้าไปจะถือป้ายถืออะไรก็ต้องกันออกไปสองกิโลเมตรเลยนะครับ
อืม
นั้น
นะอืม
นึกถึงตอนยุคนายกเปรมเป็นนายกนะ
อืมอืม
ค่ะ
เวลาสั่งอะไรใครไปจัดการน้ำเป็นของปลาฟ้าเป็นของนกนายกเป็นของเปรมเนี่ยผมนึกถึงปลัดฮิตาชินะคุณพิสารมูลศาสตร์สาธร
ค่ะ
ฮะ
โอ้โหคนนี้แหละเป็นคนโปรโมทพลเอกเปรมจนผมเห็นผมแล้วก็ยังทั้งขำทั้งหมั่นไส้ไงอันนี้มาเริ่มมาอีกแล้วเริ่มมาเป็นระบบอีกแล้วซึ่งเขาใช้มาสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
เรื่องแบบนี้
อืม
ในระบบการเลือกตั้งก็ไม่มีนะไม่ไม่ไม่มีทำกัน รวมทั้งคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่เห็นทำกันอย่างนี้นะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าฐานของพี่น้องประชาชนที่จะมาเยี่ยมน่ะมันเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปเกณฑ์ใครมาหรอกคุณเกณฑ์เฉพาะเจ้าหน้าที่มาคุณก็คุณก็ ไม่ดีอยู่แล้วนี่ไปเกณฑ์ชาวบ้านมาทำไมเจ้าหน้าที่คุณก็มีเงินด้ามเงินเดือนให้เขามาก็ไม่เป็นไร นะในฐานะ
อือฮึ
อืม
ที่ฝ่ายบริหารก็ให้การสั่งยังไงก็ได้ แต่ไปเอาชาวบ้านมาแล้วก็โอ้เห็นแล้ว
ค่ะ
เอาเขาก็ทำได้แค่นี้แหละครับ
อืม ก็
ไม่
เมื่อวานมีประเด็น
สำ
การซ้อมเชียร์
ฮะ
เอามีปรบมือนะอ้าวหนึ่งสองสามประยุทธ์สู้สู้ อะไรเงี้ย <laughs> โอ้ย
เอาไปพูดเอาไปพูดใน TikTok น้องปอยใช่ไหมคนเข้ามาเยอะเลยแค่ปรบมือสามคำสามครั้งเนี่ย
เหมือนเหมือนต้อนรับน้องใหม่
ปรากฏว่า เอ่อต้อนรับหน่อยคือสำคัญคืออย่างนี้เมื่อเช้าดูข่าว บอกว่าประยุทธ์ อะไรนะอารมณ์ดี ยิ้มและทำมือแบบบ๊ายบายคือกระแสสังคมในเรื่อง ซ้อมต้อนรับซ้อมรักลุงตู่เนี่ยนะเป็นกระแสสังคมที่จะเรียกว่าคนนี้คนในประเทศนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์รู้นะครับ
อืม
ผมได้รับการส่งคลิปมาประมาณสามสิบคนนะฮะ แต่ละท่านส่งส่งส่งมาแสดงว่ามันรู้กันทั่วแต่สิ่งที่เห็นก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่แยแสอะไรเลย คือยังยิ้มหลายิ้มร่าเขาด่ากันทั้งเมือง นะเขาด่ากันทั้งเมือง เขานินทากันทั้งเมือง นะในเรื่องการจัดคลิป
ค่ะ
นะหรือซ้อมต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากูจะพูดผิดเนี่ยนะกูจะบอกว่าเกลียดประยุทธ์โอ้ยเผลอก็มาตายเลยคนทำอ่ะ แต่ปรากฏว่าแกไม่ได้แยแสอะไรเลย ไม่ได้แยแสไม่ได้แคร์สังคม นะครับกลับไปแหมหน้าชื่นตาบานดีอกดีใจหาว่า แม่นะครับเขารักตัวเองทั้งทั้งที่ภาพทั้งนั้นที่สร้างผมเลยบอกว่า แม่นะครับไอ้เรื่องผักชีโรยหน้านี่นี่ขนาดกิโลละสี่ร้อยแล้วเอามาโรยประยุทธ์ขนาดนี้นะ <laughs> แล้วถ้ากิโลสักสิบบาทเหมือนสมัยก่อนมันจะโรยหน้าขนาดไหนล่ะประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย อันเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นหลายๆเรื่องที่คนเป็นผู้นำไม่ได้แยแส ต่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้แยแสต่อกระแสสังคมที่เขามีความรู้สึกอย่างแท้จริงกับตนเอง
ค่ะ
ถูกไหมคือวันนี้ต้องยอมรับนะท่านสมคิดต้องปล่อยผมว่า ร้อยเกือบร้อยนะ ความรู้สึกที่มีต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าควรอยู่หรือไม่นะเกือบร้อยนะบอกว่าไปเถอะนะ
อืม คือแม้ว่าเขาจะ
แล้วก็เขาก็ ฮะ
แม้ว่าเขาจะไม่แคร์กับการที่คนมาไล่แบบนี้แต่ว่าคนเราสำนึกหรือสำเนียกมันก็ต้องมีนะคะ
อ่า เราจะไปด่าใครอ่ะ
อืม
เวลาใครด่าเขาสำลีอุด <laughs> มัน มันเป็นเรื่อง
เสียง
มันเป็นเรื่องอะไรที่ ผมบอกตรงๆนะครับวิธีคิดเลยว่าการแยแสหรือการไม่แคร์ต่อสังคมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แต่กลับอยู่ได้นะ เป็นเป็นเรื่องน่าคิดนะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ วันนี้ก็ดูข่าวเมื่อวานเนี่ยก็คุยเรื่องหวยแพง นะ
<laughs>
คุยเรื่องหวยแพงวันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชามาบอกท่านสมคิด
ฮะ
คิดแบบเดิม หวยแพงก็อย่าไปซื้อหวยชุดดิ แม่
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเป็นชาวบ้านเขาเขาเปี้ยงเข้าไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ที่เราจะมาคุยเรื่องหวยกันเนี่ยนะคะอยากให้ท่านผู้ชมไปดูบ้างเพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ดูว่าคลิปการเชียร์เบื้องหลังอยู่ยังไงบ้างเนี่ยนะคะก็ให้
ฮะ
ท่านนี้นะคะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันแล้วก็ค่อยไปดูเรื่องหวยแพงดีไหมคะ
ได้ได้ได้เอาไปดูอีกทีดิ บางคนว่าของจริงหรือเปล่าเราก็ถามแล้วลองดูได้จริงไม่จริง
น้อง อ่าน้องเพื่อนเข้าเลยค่ะ
นะเราพร้อมลองลองออกมาดูอีกทีนะครับ
อ่า ดูแล้วจะเหมือนบอกว่าเหมือนเชียร์กีฬาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าคนที่คนที่
หนึ่งสองสาม เรารักลุงตู่ สามครั้ง เรารักลุงตู่ สามครั้ง เรารักลุงตู่ คนไหนมือรวมพร้อมกันนะ เรา เรารักลุงตู่ อาจารย์
ยกต่อไปให้ลุงตู่เป็นนายกต่อไปนะครับ ต้องพร้อมกันนะครับ นะ เอาตบมือใหม่ครับสามครั้ง
เออ เรารักเรารักที่เราต้องให้คนมาให้จังหวะเราเหรอคะ
ผมงง
<laughs> ชัดเจน
ผมงงผมงงผมงงนะสมคิดน้องปอย ผมงงว่าทำไมต้องซ้อม
ค่ะ
เออคิดบ้างไหม
ก็ก็คือไม่จริงใจค่ะ <laughs> คือเขาไม่อยาก
<laughs>
เห็นเรามาซ้อม
เออ คือถ้าคนสติสตังดีผมว่าไม่ซ้อมนะ
กลัวกลัวกลัวเขาไปพูดคำอื่นนะ
ใช่
พูดผิด
กลัวไปพูดประโยคอื่นก็เลยต้องซ้อมเพื่อให้แม่นแม่นให้มั่นใจ
เออ อ่า
ก็ พูดประโยคอื่น
เกิดไปพูดไอเฮียทู่อย่างเงี้ยยุ่งเลยเหมือนกันนะ
คือเรื่อง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เวลาข่าวออกมากลายเป็นเรื่องใหญ่
ฮะ
เพราะว่าโดยภาพพจน์ความเป็นผู้นำเนี่ยถ้าทำกันอย่างนี้มันมันก็เหมือนระบบ ระบบทหาร ที่สั่งการมาแล้วก็ดำเนินการเท่านั้นเองคนเคยเป็นทหารจนเกษียณก็คิดได้ประมาณนี้แหละครับ จะไม่ไปคิดอย่างอื่นเขาคิดไม่เป็นหรอก
ฮะ
นะฮะ ก็ก็เป็นธรรมดาแต่ว่า อ่ามันรู้ไปถึงไหนมันอายไปถึงนั่นถ้าจะทำก็แอบทำหน่อยอย่าให้มันเป็นข่าวเป็นข่าว ก็แอบแอบทำแล้วค่อยๆออกไปเอาทหารเกณฑ์เอาใครต่อใครมาทำปลอมตัวก็ทำมาเยอะแล้วนี่สมัยม็อบเมื่อก็ทำมาเยอะแล้วทำแค่นี้ทำไม่ได้เหรอ
เขามีมีการ
แล้วทำไมจะต้องโกงขึ้นขนาด
เขามองประเด็นที่สองเรื่องนะคะท่านสมคิดท่านอาจารย์จำนงคือเขาบอกว่า
ฮะ
หนึ่งคือคลิปหลุด สองจงใจปล่อยคลิปให้เห็นว่าใครอยู่เบื้องหลังกองเชียร์จะได้เห็นว่ามีกองเชียร์เพราะใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า โอ้ถ้าว่าถึงคลิปหลุดมันจะหลุดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
คือเขาเรียกว่าความจริงแล้วเนี่ยคือไม่แคร์สายตาประชาชน
ถูกต้องถูกต้องคือใครก็ถ่ายภาพได้ทำแบบนี้คนเป็นร้อย
คุณที่ไร้ซึ่งจิตสำนึก เออ
ใครก็ถ่ายภาพใครก็บันทึกได้ คือเขาเรียกว่าไม่คิดอะไรทั้งนั้นแหละจะเอาใจนายอย่างเดียว
ค่ะ
อ่า
แต่นายก็ชอบด้วยมันก็อย่างนั้นอ่ะมันก็ผสมขนมจีนผสมน้ำยาเดียวกันนั่นแหละ
จะหารู้ไหม
ค่ะ
ไม่แต่ผมผมนี่นะ ผมนี่ แม่นะครับผมว่ามันไปทำที่อุดรเนี่ยเขาเสียชื่อนะอุดรเนี่ยเขาเป็นจังหวัดที่ มี แรงด้านประชาธิปไตยสูงมากนะเป็นเมืองเสื้อแดงในอดีตนะครับได้ข่าวว่าไปจ้างคนมาจากที่อื่นนะครับ
ใช่
ข่าวว่าอย่างนั้นนะเออ
ครับ ว่าจะพาไปเที่ยวคำชะโนดแล้วให้ตังค์
อ่า
ครับแล้วให้ตังค์เขาก็มา ไม่ชาวบ้านมาไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่หรอกเขาก็อยากมาแต่เขาก็คงไม่รู้ว่าจะต้องมาทำอย่างนี้
อ่า
อืม
เอา ก็ได้เห็นได้ชัดว่าทุกคนมันทำงานมันแก้ผ้าล่อนจ้อนให้ชาวบ้านเห็น ชาวบ้านก็
แล้วไป ประโยคหลังค่ะ
จดจำเอา
ที่บอกลุงตู่ให้อยู่ต่อ
ครับ
ให้
ชาวบ้านก็จดจำเอาไป
<laughs> คือ แม่ผมก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนะไอ้เรื่องอย่างนี้มันไม่ควรจะมาซ้อม มันไม่ควรจะมาอย่างให้ลุงตู่อยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยให้เป็นนายกต่ออย่างเงี้ยนะแล้วหนึ่งสองสามพูดแม่มันจะยังไงมันพูดแล้วมันคันลูกกระเดือกอ่ะ
ขนาดเชียร์กีฬา
นึกนึกถึงบรรยานึกถึงบรรยากาศผมต้อนรับน้องใหม่สมัยเรียนเป็นวัยรุ่น
คือ อ่า
มีไหมคะแบบนี้ค่ะ
เป็นเป็นเชียร์ หรือไม่ก็เชียร์ลีดเดอร์
อ่าอ่าเชียร์ลีดเดอร์
หรือว่าเขายุเรื่องกีฬาสี
เอาเรามาคุยเรื่องหวยเรามาคุยเรื่องหวยแพง
คือถ้าผม ผมนี่นะถ้า ถ้าถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะท่านสมเกียรติต้องปล่อย
ค่ะ
เรื่องนี้ผมจะต้องออกมาพูดเลยนะครับ นะจะต้องออกมาพูดอย่างใดอย่างหนึ่งนะ อ่าครับ นะอย่างน้อยๆเนี่ยครับโอ้ยมันไม่เราไม่เห็นอะไรยังไงก็ว่าไม่รู้แหละแต่สไตล์ประยุทธ์จะพูดแหละแต่ต้องพูดในลักษณะว่าไอ้ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการนี้แต่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับปลาบปลื้ม <laughs> ภูมิใจ อารมณ์ดี ทั้งนั้นที่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่านี่คือผักชีโรยหน้าเนี่ย ถ้าคนผู้นำที่มันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับการแก้ปัญหาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีแก่น นะแก่นสารจะไม่มี นะครับการแก้ปัญหาของประเทศวันนี้มันจึงผิดเมื่อเมื่อวานเมื่อเช้าผมพยายามจะดูข่าวดูข้อมูลในเรื่องของ
อืม
อ่าหนี้สาธารณะกับหนี้ครัวเรือน นะครับและจำนวนประชากรคนตกงาน พยายามดูข่าวเศรษฐกิจเยอะมาก ปรากฏว่าโอ้โหนะครับหนี้สาธารณะก็ยิ่งพุ่งไปเรื่อยๆหนี้ครัวเรือนก็พุ่งไปเรื่อยๆบัตรเครดิตพุ่งไปเรื่อยๆ ทุกอย่างพุ่งขึ้นหมด
ค่ะ
พุ่งนั้นคือลบนะครับ แต่กลับไม่ได้มองปัญหาเหล่านี้เลยเออ มามองเรื่องการเชียร์ตัวเองก็คือไม่ได้เห็นแก่นแท้ของปัญหา
ก็อยู่ในการทิ้งปัญหาไปเรื่อยๆก็สะสมก็ชินชา คนไทยก็มีความรู้สึกว่าชินชาต่อไปนี้ก็ระบบชินก็จะเข้ามา ชินชานะ
อืม
อ่า
คือทำอะไรผิดกันก็ไม่สนทำอะไรไม่ดีก็ไม่สน ก็คำตอบแบบนี้มันจะเป็นคำตอบเมื่อมีการเลือกตั้งทั่วไป พี่น้องประชาชนก็จดจำเอาไว้กันแล้วกันนะครับว่า
ครับ อืม
รัฐบาลทำอะไรไว้บ้างแม้กระทั่งทุกอย่างเนี่ยอันนี้เราพูดใกล้ๆเลยเรื่องราคาพืชผลเกษตรเราด่าแล้วด่าอีกบ่นแล้วบ่นอีกพรรคฝ่ายค้านใครลุกขึ้นพูดก็พูดตลอด
อืม
และหนักที่สุดตอนนี้เรื่องโรค
ครับ
lumpy skin วัวควายพี่น้องตายมาสี่ห้าเดือนแล้วเงินก็ยังไม่ได้แล้วไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ด้วย
อ่า อืม
อืม
หมูตายทั้งเล้าอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เงินและไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ วันก่อนผมก็ตีผมก็พูดเรื่องเรื่องนี้แหละเรื่องเงินทองนี่แหละชาวบ้านมันเดือดร้อนมันจะตายอยู่แล้วแล้วเงินเอาล่ะมันจะประกันรายได้แล้วก็แล้วก็ไม่ว่ากันขอให้รีบบอก ก็กระหมอกกระแม่ก็จะไปทำแล้วก็ผมพูดถึงคนกลางคืนด้วย ร้านพวกคนกลางคืนนักดนตรีนักคนประมาณสองแสนคนเนี่ยเขาก็เสียโอกาสมาสองปีแล้วก็แทนที่จะช่วยเขาบ้าง
ค่ะ
พอผมพูดก็มีคนมาบอกว่าโอ้ยผมเล่นการเมืองไม่ได้เล่นหรอกครับมันก็ทั่วไปของคนเดือดร้อนที่อย่างอื่นก็ดูเขาได้ ทีนี้ก็ไม่ยอมเปิดเขาเขาก็มาโวยวายเขาก็มายื่นในกรรมาธิการการปกครองนะฮะโดยคุณคทาวุฒิ
อืม
วงมนตรีมาลีหัวหน้าเขาก็มายื่นได้สี่ห้าเดือนละ
ค่ะ
เขาก็พยายามจะต่อสู้ของเขา นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้พอเราพูดพอเราพูดไปก็เห็นว่า รัฐมนตรีแรงงานคุณอะไรสุชาติชมกลิ่นก็
ใช่
มีแนวคิดที่จะทำเมื่อเช้าผมฟังข่าวอยู่ เพราะนั้นขนาดเราไล่จี้ยังไม่ทำเลยไม่ไล่จี้แล้วจะทำยังไงกันนั่งชาวบ้านก็แย่หมด ทุกคนก็ไม่มีเงินแล้วมันก็ลำบากนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ก็ขนาดจี้ยังไม่ให้เลยไม่จี้แล้วเสร็จแล้ว
อืม
เขาไม่ได้ใส่ใจครับเพราะเอ่อพอระบบของประยุทธ์เขาก็มาจากข้าราชการเขาก็มีเงินเดือนกินมีเงินเดือนนายกมีเงินเดือนบำนาญเขาเยอะแยะเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วคนที่อยู่แวดล้อมส่วนมาก
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นข้าราชการเก่า ก็ พวกมนุษย์เงินเดือนทั้งนั้นมันก็กลายเป็นว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนมากมายแต่ประชาชนเนี่ยมันเดือดร้อนเพราะฉะนั้นความเดือดร้อนมันเลยแตกต่างกัน
อืม
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าพลเอกประยุทธ์นี่ไม่มีอะไรที่ เหมาะคือมันไม่มีความเหมาะสมการเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เริ่มต้นนะนะคะแล้ววันนี้ก็ยังยิ่งไม่เหมาะสมใหญ่เลยอย่างการแก้ปัญหาเรื่องพืชผลทางการเกษตรนี่ก็แก้ไม่ได้สักอย่าง แล้วก็ทำให้ชาวชาวบ้านนี่นะคะคือหมดเงินกับการลงทุนจากการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยแนะนำให้ไปปลูกหมามุ้ย ให้ไปปลูกสารพัดอย่างอย่างสบู่ดำนี่ก็
นี่ นี่นี่นี่เมื่อเมื่อเมื่อเช้าแกบอกลอตเตอรี่แพงใช่ไหม
ไปนะคะ ค่ะ
อ่าอืม
ลอตเตอรี่ มันแพงก็ดีแกไม่บอกว่าต่อไปให้ปลูกลอตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
โชคดีที่แกไม่พูดคำนั้น
อ่า
ลอตเตอรี่แพงแก้ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
ไม่ยากหรอก ท่านทักษิณเคยทำมาแล้วง่ายจะตายก็เอาหวยขึ้นบนดินก็จบแล้ว
อ่า
หวยขึ้นบนดินทุกอย่างถูกกฎหมาย
อืม
คนก็ตลาดมันก็แชร์แบ่งกันมันก็จบคนก็ไม่ไปเสี่ยงดวงทางโน้น
อืม
คือต้องยอมรับความจริงว่าคนไทยเนี่ยชอบเสี่ยงดวงเรื่องนี้
อืม
วันนี้พอไม่พอหวยอยู่เป็นของเถื่อน คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพวก พวกเจ้าหน้าที่พวกเจ้ามือต่างๆทั้งหลายล่ะครับ ที่ได้ประโยชน์
อืม
พอเอาขึ้นมาบนดินพวกนี้เสียประโยชน์ ก็โกรธก็เกลียดทั้งๆที่ บนรัฐก็ได้เงินแม้กระทั่งให้เด็กไปเรียนแต่อำเภอละคนสองคนตอนนั้นยุคนั้นเป็นยุคที่เอาเงินเขาเรียกภาษีบาปเนี่ยเอาเงินจากหวยจากอะไรพวกเนี้ย ไปส่งลูกหลานเรียนต่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ แม้กระทั่งเอาเงินไปทนุบำรุงศาสนาเอาเงินกองสลากออกไปก็เงินมาจากหวยนี่แหละครับ เพราะนั้นก็ใช้ให้ถูกประโยชน์
อืม
พอพอเราทำปั๊บมันก็พอมียึดอำนาจเสร็จก็พวกนี้หายไปหมดคุณจะแก้ปัญหาลอตเตอรี่มันแก้ไม่ได้หรอก
อืม อืม
คุณจะพิมพ์เพิ่มกับพิมพ์เหมือนเดิมนั่นแหละมันแก้ไม่ได้แก้ความต้องการคนคุณจะแก้ยังไง
อืม
คุณไปไล่ แก้ปัญหาคุณไม่ได้ตัดปัญหาออกไปเลยว่าอะไรคือมันจะจบ นะครับวันนี้ขนาดบอลขนาดบอลเอ่อ entertainment ที่สภารับหลักการไปศึกษาเนี่ยก็ยังศึกษา นั่นต้องต้องยอมรับความจริงว่าต่อให้ไม่มีหวยบนดินนะครับมันก็ยังมีหวยเวียดนามหวยฮานอยหวยของเราซื้อกันอยู่วุ่นวายกันไปหมด มันไม่ได้หนีไปจากสุดท้ายก็เอามาอยู่ข้าง
<chuckles>
ลาวเลยค่ะหวยลาว
บนนี่แหละ
เอาทุกวัน
ใช่ สุดท้ายก็ภาษีเอามาอยู่ข้างบนเลย
ค่ะ
มันมันจะได้ถูกกติกาเงินทองก็จะได้เข้ารัฐได้แล้วมันไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่ทำผิดด้วย นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แก้ปัญหาแก้ได้แต่ว่าเขาไม่ทำ
อืม
ก็ไอ้เรื่องหวย ไอ้เรื่องหวยแพงเนี่ยผู้อำนวยการกองสลากแถลง บอกว่าที่หวยมันแพงเนื่องจากว่าคนขายเยอะมันขัดกับความเป็นจริงเลย คือบอกว่าคนขายเยอะหวยมันเลยแพง
มันก็ เอางั้นแสดงว่า
เอาดู
มันก็ไปตรงกับที่พลเอกประยุทธ์พูดสิคะว่าที่ข้าวราคาถูกว่าคนปลูกข้าวเยอะ
อ่า เออ มัน คนปลูกข้าวเยอะเนี่ยยังเป็นตัวผลิตภัณฑ์แต่นี่ผู้อำนวยการกองสลากบอกว่าไอ้ที่หวยมันแพงว่าคนขายมันเยอะไอ้คนขายเยอะสิครับถ้าแก้ปัญหาให้ถูกมันหวยมันจะถูกลงเลยเพราะมันแย่งกันขาย เออถ้าคนขายมีน้อยแล้วไปอธิบายเรื่อง demand supply สรุปแล้วคุณเข้าใจไหมประยุทธ์ คุณเข้าใจไหมผอ.กองสลากคำว่า demand supply เนี่ย
เอ่อ เดี๋ยวขอขออนุญาตขออนุญาตหน่อยเดี๋ยวผมขอออกไปก่อนนะครับ
ครับ
ก็สวัสดีสสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเราก็คงจะใกล้ออกกันแล้วมั้งเพราะว่าเงินมีภาระแล้วน้องปอย
ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยว ตามกันต่อนะคะเพราะว่าเรามีช่องทางในการติดตามหลายทางไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือของ
ครับ ครับ
TikTok นะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปวันนี้หมดเวลาค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะขอบคุณดรจำนงไชยมงคล
ครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ